เฮ้ยมันเสียเครื่อง
สวัสดีครับ
ได้นะ
คลิปนี้เรามาดู โตโยต้า ไทเกอร์ D4D ปี 2002 สีสวยเดิมบางๆนะครับ สีเดิมจากโรงงาน ริ้วรอยน้อยมากครับ รถไม่เคยชนหนักมาก่อน เครื่องดีเกียร์ดีนะครับ ช่วงล่างไม่ดังไม่หอนครับ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาปกติไม่มีเสียงดังให้รบกวน กระจกเป็นกระจกไฟฟ้านะครับ ใช้งานได้ปกติ เครื่องเสียงมีเชื่อมต่อบลูทูธ FM MP3 ครับ แอร์เย็นสู้แดดได้สบายนะครับ คัสซีช่วงล่างแน่นๆ ไม่ได้ผุไม่ได้ดาม ราคาคันนี้อยู่ที่ 148,000 บาท เอกสารเล่มพร้อมชุดโอนครับ ท่านใดสนใจรถคันนี้ก็ติดต่อไปตามที่อยู่ด้านล่างคลิปนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ